ติดตามกันต่อเรื่องของสุขภาพกันบ้างช่วงนี้ครับโควิด
ค่ะ
-19 ก็แน่นอนครับว่าตอนนี้เองนะครับคุณหมอยงนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าโควิด -19 นะครับสายพันธุ์ NB181 นะครับติดต่อง่ายกลายเป็นสายพันธุ์หลักในประเทศไทยแล้วครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์นะครับและหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสคลินิกวิทยานะครับภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ได้มีการเปิดเผยถึงการระบาดอย่างมากครับของโควิด -19 ในช่วงเดือนที่ผ่านมาว่าตอนนี้เองนะครับมีการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าสายพันธุ์ที่ระบาดครับเป็นสายพันธุ์ NB181 ซึ่งติดต่อกันได้ง่ายมากกว่าสายพันธุ์เดิมแล้วก็มีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วปัจจุบันครับก็มีผู้ป่วยในจำนวนมากนะครับในเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์หลักหรือว่าจะกล่าวได้ว่าตอนนี้เนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นสายพันธุ์นี้เลยครับคุณสิรินาถครับ
อืม ค่ะ ถึงแม้ว่าการศึกษานี้นะคะ จะทำการศึกษาส่วนใหญ่ในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ แต่เชื่อนะคะว่าทั้งประเทศยังคงเป็นการระบาดด้วยสายพันธุ์นี้ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ติดง่าย แพร่กระจายได้รวดเร็วค่ะ แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยติดไวรัสจากสายพันธุ์นี้ ความรุนแรงของโรคไม่รุนแรงนะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะเด็กค่ะที่แข็งแรงนะคะ หรือเด็กนักเรียนก็อาจจะน้อยมาก การแพร่กระจายนะคะ ถึงจุดสูงสุดแล้วค่ะกำลังจะลดลง เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่นะคะ มีการติดเชื้อเรียบร้อยแล้ว คุณหมอยงก็ได้บอกอีกนะคะ ว่าขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ค่ะว่าสายพันธุ์นี้สามารถหลบหลีกภูมิต้านทานที่เคยฉีดวัคซีนหรือเชื้อเดิมมาก่อนได้ไหม จึงทำให้มีการติดเชื้อซ้ำได้อีกเป็นจำนวนมาก การแพร่กระจายก็รวดเร็วนะคะ การพัฒนาวัคซีนให้ทันต่อสายพันธุ์จึงเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ ความจำเป็นในเรื่องนี้นะคะ ก็คือฉีดวัคซีนคุณผู้ชมค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการติดแบบที่เรามีภูมิอยู่แล้วนะคะ ก็ประเด็นนี้ก็ให้คุณผู้ชมได้ติดตามเฝ้าระวังกันนะคะ